สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้จะสอนท่าต่างๆ ที่จะช่วยเสริมกล้ามเนื้อหน้าอกช่วงล่างให้มันตัดสวยๆนะครับ แน่นอนถ้าจะสอนท่านี้นะครับ ต้องมาที่ fitwhey Gym นะครับ มีทั้ง Show ดี ซี แล้วก็มีที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยก สามสิบเก้า นะครับ ใครที่ต้องการอาหารเสริมนะครับ ต้องเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท fitwhey ดอท คอม ใครที่ต้องการเข้าฟิตเนสสุดยอดนะครับ Show ดี ซี กับลาดพร้าวครับ เอาละครับเรื่องของหน้าอกส่วนล่างนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องท่าต่างๆ ที่จะช่วยคนนะครับ ขอพูดถึงเรื่องของไขมันและกรรมพันธุ์นะครับไขมันมีส่วนเกี่ยวนะครับ บางคนเขามีกล้ามเนื้อหน้าอกที่สวยมากๆ แต่มันไม่ตัดเนื่องจากที่ว่าไขมันมาเยอะเกินไป ถ้าอยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าไขมันเยอะเกินไป มันจะไม่ตัด ส่วนของทรงนะครับ ว่ามันจะกว้างมันจะแคบขนาดไหนมันอยู่ที่กรรมพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราต้องตัดไขมันออกไปนะครับ ให้เราลีนลีนถึงจะเห็นได้นะครับสองทรงของกล้ามเนื้อหน้าอกอยู่ที่กรรมพันธุ์ด้วยครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนกำลังทำงานเป็นหลักมันมีวิธีสังเกตง่ายๆนะครับ กล้ามเนื้อมัดไหนเนี่ยที่เกร็งและสั้นลงในขณะเดียวกันตอนที่เรายกเวทนะครับ กล้ามเนื้อมัดนั้นเป็นมัดที่ทำงานเป็นหลัก ถ้าเราจะมาดูเครื่องนี้นะครับ เราก็ดูหน้าอกของผมนะครับ อันนี้ก็คือเปิดกว้าง แล้วกล้ามเนื้อก็จะสั้นลงนะครับ ถ้าผมเปิดอย่างนี้ครับ อย่างนี้แล้วก็เปิดเห็นว่ามันกว้างแล้วก็สั้นลงนะครับ แต่ตอนที่มันสั้นลงผมไม่ได้ยกเวทผมยกเวทตอนที่เปิดนะครับ แสดงว่ากล้ามเนื้อหน้าอกไม่ได้เป็นมัดที่ทำงานเป็นหลัก มันเป็นหลังของผมนะครับ ถ้าผมปรับตัวเครื่องเฮ้ยแบบนี้ครับ แล้วก็นั่ง ตอนที่ผมจับ แล้วก็ยก ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ขณะยกนะครับ กล้ามเนื้อผมผมเนี่ยหน้าอกมันจะสั้นลงขณะยก แปลว่ากล้ามเนื้อหน้าอกของผมทำงานเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการอกล่าง เราก็ต้องหาท่าที่ทำให้อกล่างนั้นสั้นลงขณะเล่นเวทครับ เมื่อเราดูท่าต่างๆที่เล่นหน้าอกนะครับ มันก็จะทำให้หน้าอกสั้นลงขณะยก เช่น bench press มันก็จะสั้นลง หรือว่าจะเป็น flies ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นอะไรที่ยกสูงขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้อกบนสั้นลงนะครับ ซึ่งมันจะเป็น upper chest หรือว่าอกส่วนบนนะครับ ถ้าเป็นพวก decline มันก็จะเป็นอกส่วนล่างนะครับ ซึ่งถ้า decline นะครับ เราสามารถที่จะใช้ decline bench แบบนี้นะครับ decline bench ง่ายๆนะครับ สะโพกจะสูงกว่าหัว เท่านั้นเองครับ แล้วก็เราจะเล่น dumbbell press นะครับ โดยที่เป็น decline ตรงนี้นะครับ ผมจะแนะนำว่าเนี่ยเราไม่เล่นหนักเกินไปนะครับ เราเล่นน้ำหนักที่เราคุมได้จับความรู้สึกนะครับ ให้มันเป็นอกล่าง ท่าที่สองนะครับอยู่ที่เดิมนะครับ เราก็จะเล่น decline dumbbell flies นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราไม่เล่นหนักจนเกินไป เราจะเลือกน้ำหนักที่เราคุมได้ให้ท่าสวยๆนะครับ ท่านี้เราไม่เอาดัมเบลต่ำไปนะครับ เราไม่เราไม่ต้องไปต่ำขนาดนี้นะครับ มันก็จะอันตรายที่ไหล่นะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าตอนที่ผมเล่นท่านี้ครับ แขนผมไม่ตรงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันผมไม่ได้เอาแขนแบบใกล้ๆตัวครับ มันไม่ใช่แบบนี้ครับ มันก็เป็นประมาณนี้ครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของเคเบิลนะครับ เราก็จะทำ cable crossover ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใกล้เคียงกับที่เราเล่น dumbbell flies นะครับ เราเป็น cable crossover อย่างนี้ครับ มันต้องสูงนะครับ แต่ว่าเนี่ยความสูงเราต้องปรับตามความสูงของตัวเองนะครับ แล้วก็น้ำหนักทั้งสองข้างต้องเท่ากันครับ เรายืนไปข้างหน้าอย่าได้ยืนอยู่ตรงกลางนะครับ เรายืนอยู่ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เอาลงมานะครับ เราไม่ได้เอาข้างหน้าอย่างนี้ครับ เราก็จะเอาลงมาครับ แบบนี้แหละครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เรื่องของดัมเบลนะครับ เราไม่ไปด้านหลังมากเลยนะครับ มันจะอันตรายที่ไหล่นะครับ นี่ครับ ส่วนของท่านี้นะครับ เมื่อกี้เรามี dumbbell press ใช่ไหมครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ เราก็จะเล่น dumbbell press นะครับ บางคนชอบให้มันเฉียงกันอย่างนี้ครับ แต่ให้มันไปแค่นี้ก็พอครับ แต่จะสังเกตได้ว่าท่านี้นะครับ มักจะเบากว่าท่านี้ เพราะฉะนั้นจะแนะนำเปลี่ยนน้ำหนักระหว่างสองท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบเล่นแบบ body weight นะครับ มีอยู่สองท่านะครับ ท่าแรกก็จะเป็นท่า dips for chest ซึ่งผมมีวิดีโอเรื่องนี้นะครับ ตอนที่เรายกไปนะครับ เราต้องการพยายามบีบมือเข้าหากันนะครับ ให้กล้ามเนื้อหน้าอกทำงานนะครับ เราไม่ได้อยากจะให้หลังแขนทำงานเป็นหลักนะครับเราจะต้องเอนตัวไปข้างหน้านะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตัวตรงนะครับ ตัวตรงจะทำให้ tricep มันทำงานเป็นหลักครับ ถ้า body weight ต่อมานะครับ ก็จะเป็นวิดพื้นน่าจะเคยเห็นนะครับ ตอนที่คนยกเท้าสูงนะครับ แล้วก็ วิดพื้นแบบนี้ครับ ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ การที่จะวิดพื้นแบบนี้ก็จะทำให้ upper body upper chest นะครับกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนบนทำงานครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ส่วนล่างทำงานนะครับ เราก็จะสลับเพียงแต่ว่าตอนที่สลับนะครับ อย่าทำแบบนี้ แบบนี้จะลงที่ไหล่ แล้วก็หลังแขนนะครับ เราต้องอยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับ เราก็ค่อยทำ นี่แหละจะเป็นอกล่าง บอกได้เลยครับว่าเนี่ยท่านี้มันเบามาก เพราะฉะนั้นจะแนะนำเล่นท่าอื่นๆก่อน พอกล้ามเนื้อเริ่ม เหนื่อยเริ่มไม่มีแรงค่อยมาที่ท่าเบาๆนะครับ ไม่งั้นมันจะเบาเกินไป อย่าลืมด้วยนะครับว่าเราต้องลีนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเล่นแต่อกล่างอกล่างอกล่าง เราต้องตัดไขมันออกเพื่อที่จะเห็นกล้ามเนื้ออย่างคมชัดนะครับ ถ้าเราดูอกล่างนะครับ มันจะต้องมีไขมันต่ำๆนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ตัดถ้าเรามีไขมันเยอะเกินไป ต่อให้เราแบบสร้างให้ใหญ่เบ้อเร่อเนี่ยนะครับ มันจะไม่คมชัดนะครับ เพราะไขมันมาบังนะครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดเปิด notifications ใครมีคำถามหรือคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่าง แล้วก็เจอกันครั้งหน้าเวลาเดิม สองทุ่ม สวัสดีครับ